หาตัวหนอน หาตัวหนอนไปให้นกน้อย นกน้อยซี่มื้อนี้ล่ะ ได้ซี่มื้อนี้แข็งแรงแล้วเด้นกน้อยยายชมพู่อ่ะ ซอยข่อยหาตัวหนอนแน่เห็นบ่ หาบ่ได้จักตัวเลย ที่จริงตัวหนอนนี่มันสิอยู่นำต้นไม้เด้เนาะพวกเจ้าว่าบ่ เห็นบ่ พวกเจ้าเหลียวเห็นบ่ มึงอันบักเขียข่อยโอ้มันบักเขียอิหยังก็ล่ะ อันนั่นไหมเพิ่นเอิ้นอิหยังก็ล่ะ เพิ่นเอิ้นหยังบ่ฮู้บักนาวบักนาวเห็นบ่ บักนาวข่อยเป็นหน่วยเต็มต้นเลยไปหาตัวหนอนซั่นเด้ หาตัวหนอนหาตัวหนอน มันมีบ่ล่ะ เลี้ยงนกน้อยนกน้อยมันตกลงมาจากห้างพุ่นน่ะมันตกลงมาจากต้นใหญ่ๆพุ่นน่ะเห็นบ่ต้นใหญ่ๆตกเปะลงมาพ่อใหญ่เห็นเนี่ยมันตกลงมาจากต้นใหญ่ๆเนี่ยเห็นบ่ ตกมาดีต้นบ่ตายพ่อใหญ่เห็นพอดีพ่อใหญ่ก็เลยเก็บมาให้ยายชมพู่เลี้ยงได้4มื้อนี่เอามามื้อแรกนะตัวน้อยเดียวแบบว่าเหงาแบบมันตกลงมามันก็สิวินหัวมันก็เหงาตัวน้อยๆบัดนี้ยายชมพู่เลี้ยงได้4มื้อนี่ โอ้ปงขนปงหยังขึ้นตัวใหญ่แล้วเด้สิบอกให้ แข็งแรง ปกติตัวหนอนมันสิอยู่นำใบไม้ใส่เขี้ยเนาะ บ่มันสิมีบ่ล่ะ หาจั่งใดตัวหนอนนี่ ข้อยก็หาบ่เป็น สมัยก่อนข้อยเคยเว้าพวกเจ้าฟังอยู่เด้เนาะ อันข้อยเลี้ยงนกเอี้ยง แม่ข้อยน่ะ มันตามนำก้นแม่ข้อยแหมมันฮ้องแม่แม่มันตามก้นแม่ข้อย แม่ข้อยเหยียบขี้แตกเลยนกเอี้ยงน่ะ ตายแอดแลดโอ้ย ตั้งแต่นั้นมาเลยบ่เลี้ยงนกเลยเลี้ยงนกเอี้ยงเพิ่นบัดนี้สมัยก่อนเลี้ยงนกเอี้ยงกันเนาะสมัยที่เฮาเป็นเด็กน้อยเนาะผู้ใดเกิดทันรุ่นยายชมพู่บ่ รุ่นเดี๋ยวนี้50แล้วเด้ รุ่นที่แบบว่าผู้เบิ่งต้นไม้งามบ่ นี่ งามเนาะเนี่ยปกติมันสิอยู่ในนี่ รุ่นที่40กว่าปีที่แล้ว อันนี้มันกินได้บ่นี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 ่อยู่ไสล่ะนี่เห็นบ่พวกเจ้าเห็นบ่อยู่ไสล่ะ สลักเขาใช่พวกเจ้าเห็นบ่ นี่นี่เป็นนี่แหมเป็น อันนี้เนี่ยเป็นตัวน้อยๆนี่เห็นบ่นี่นี่เดี๋ยวนี่ข่อยได้แล้ว เนี่ยเห็นบ่ข่อยได้แล้วข่อยได้แล้วมันเป็นอิหยังนี่ กล้องข่อยมันมั่วบ่ เนี่ยอู้ข่อยได้แล้วมันเป็นอิหยังเนาะนี่เนาะ เป็นอันตั๊กแตนตั๊กแตนโอ้ได้แล้วได้แล้วได้แล้วไปแล้วบัดที่นี่
Go on, give it to the bird.
นี่ <laughs> จะไปให้นกน้อย มันย่างมาหาแม่เสย มุนเข้ามุนเข้าหาแม่เอาลูกอ่ะ แต่ลูกมันเป็นอัน นี่แม่เอากะ มันเป็นอันนี้เนี่ย มันเป็นตั๊กแตนโอ้ยแม่ก็ช่วยสินึกออกนี่เอาลูกอ่ะ นี่อ่ะ มาเอาเปล่าลูกล่ะ เอาบ่นี่ อ๋อ เบิ่งเบิ่งเบิ่งว้ายกินไปแล้ว กินไปแล้วเห็นปะอยู่ในท้องอยู่นะว่าเอาขนมปังให้ก่อนเดี๋ยวได้ไม่เอาขนมปังให้อีก เอาลูกเอาเอาลูกหลานไป แล้วเชื่อแต่ละเลี้ยงนกพี่น้อง นกน้อยนี่ลูกอ่ะเพิ่นน่ะไปขนมปังเพิ่นอ้าปากเอาอ้าปากเอาเพิ่นน่ะเห็นบ่ ถ้าเป็นนั่นตั๊กแตนกินไปแล้วโซสิอ้าปากเอาเล่นโตตั๊กแตนน่ะ บ่เลยฉันไม่ตันเลยเลี้ยงนกพี่น้องเอ้ย เอาลูกอ่ะ แข็งแรงเลยเห็นบ่ตัวใหญ่แล้วเห็นบ่ เอาลูกอ่ะ พุ่นน่ะแม่เพิ่นจอบเบิ่งอยู่ทั้งต้นไม้พุ่นเห็นบ่ โบ้เลือดมันกันเนี่ย เลือดเสมเต็นเลยเบ้ย ไม่นี่ไม่นี่เหงาหงอยเหงาหงอยเศร้าส้อยบัดเดี๋ยวนี้ตัวใหญ่แล้ว ได้กินดีไงยายผู้เอาอันขนมปังให้กินเห็นบ่นี่ ยายผู้เอาขนมปังให้กิน เลือดสำคัญเลยพุ่นน่ะ นะลูกเนาะอุ้ย เลือดบ่ มาอยู่นั้นไว้จะพูดได้4 มื้อ4 มื้อนี่ <laughs> นี่เป็นพ่อเพิ่นบ่พ่อเพิ่น <laughs> เลยใช่ไหมแต่เลย พ่อใหญ่ อากาศดีขนาดเลย อากาศดีพี่น้องว่างหันนะอันแมมพายแมมพายสิมากินเนี่ยยายผู้เอาวางไว้เนี่ยเห็นบ่เนี่ยวางไว้นี่พ่อใหญ่ไล่เก็บบ่ทันเออไปลงไปลูกละลงไปลงไปบ่อยากลงจากมือเฮาเด้ เพิ่นอยู่กับมือเฮา เพิ่นน่ะแม่เพิ่นน่ะแม่เพิ่นอยู่ทางหลังคาเพิ่นบ่สิซูมให้เบิ่ง มาจอบเบิ่งลูกเด้ เป็นห่วงลูกบ่ไปไสเลย มาอยู่นำลูกเมิดมือเออ ลูกก็อยู่นี่แหละอยู่ในสวนสามสนามหญ้าหน้าบ้านเออหลังบ้านนี่แม่เพิ่นก็อยู่หั่นเทิงหลังคาพุ่นเห็นบ่ เออ ลูกเพิ่นก็อยู่นี่
Got to save this bloody bird, don't we?
เอ
Yeah, I don't know why.
<laughs> It's very cute bird, very lovely. ว่าเป็นไงเป็น <laughs> เลยเชิญแต่เลยเอ้าอ้าปากลูกหลานแม่กับสิป้อนอย่างเดียวเด้ <laughs> อ้าปากเอา <laughs> ได้ตกใจ <laughs> เพิ่นชอบเด้ว่า ลูบๆจังซี่เพิ่นชอบบ่